ท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมคุณภูมินะครับ ผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม epsxe นะสอนลงโปรแกรมครับ แล้วก็วิธีใช้สูตรนะฮะใส่โค้ดใส่อะไรนะผมนี่โปรแกรมนี้เลยนะผมนี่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 นะปึ๊บนะผมขั้นแรกนะเข้าไปที่ไฟล์ของเรานะที่เราโหลดมาคือผมก็โหลดไว้นานแล้วเนาะอยู่ตรงไหนวะโหลดไปนานแล้วอยู่ตรงไหนวะเนี่ยลืมนี่มานี่เลยดีกว่านี่นะอ้าวอยู่ไหนวะอยู่นี่ฮะนี่ดาวน์โหลดตรงนี้นะไปโหลดมาจากในเน็ตนะผมเนี่ยแล้วก็ต้องมี plugin ด้วยนะครับผมไม่ plugin เล่นไม่ได้นะกดติดตั้งไปเลยนะกดติดตั้งไปเลยนะติดตั้งแต่ผมติดตั้งแล้วก็ไม่ต้องติดตั้งนะเฮ้ยจะฟังเพลงทำไมเราไปโทษนะ plugin ก็ไปหาโหลดได้นะเขียนในเน็ตนะผมเนี่ยนะเข้าไปใน Google นะผม Google นะ Google เข้าไปใน Google เลยครับ plugin นะผมนี่เขียนเป็น BIOS ก็ได้เขียนเป็น BIOS OS PSX นะฮะเนี่ยกดเข้าไปเลยนะไอ้กดดิBIOS นะเข้าไปตัวแรกเลยนะผมนี่เนี่ยเข้าไปที่ตัวแรกเสร็จปุ๊บนะรอหน้าต่างขึ้นแป๊บหนึ่งนะผมเร็วสิลูกนะครับเนี่ยนี่160นะโอเคแล้วก็เนี่ยมาดาวน์โหลดตรงนี้เนี่ยกดตรงนี้นะครับเนี่ยโอเคครับครับพอโหลดเสร็จเรียบร้อยนะผมก็คลิกกลับมาหน้าเดิมนะผมก็มาที่อ่านดูว่าโอเคก็มาที่นี่นะปึ๊บเสร็จปุ๊บออกก่อนก็ได้เสร็จปุ๊บก็มาที่นี่เลยนะอะไรวะแล้วก็เนี่ย run BIOS นะผม run BIOS มันก็จะปุ๊บนี่เสร็จปุ๊บของผมนี่มัน run เรียบร้อยแล้วนะก็กด back ไปเลยนะผมโอเคจากนั้นวิธีการใส่สูตรนะคือคุณต้องมีเกมหนึ่งเกมเกมอะไรก็ได้ครับอยากเล่นเกมอะไรก็เอานะครับผมก็ตรงนี้ปุ๊บของผมจะเป็นเมกาแมนนะครับผมเกมโปรดตอนเด็กโคตรชอบเล่นเลยนะโอเคจะลองเป็นเมกาแมนอะไรดีวะเมกาแมน6แล้วกันนะข้ามเสียเวลาเสียเวลานะครับข้ามไปเลย ทีสตาร์ท นะฮะ กดสตาร์ทอีกทีนะฮะ ครับผมโอเคมารีบเล่นนะ มีเวลาเยอะ โอเคมา รอเร็วดิ ไม่ได้ นะเสียว่าเรื่องปกตินะครับผมโอเค นี่ พอปกติเสร็จปุ๊บทีนี้ เราก็ เป็นตัวกากาครับโดนอยู่ก็โดนคือเจ็บอยู่ครับนี่ เราจะใส่สูตรยังไงล่ะทีนี้ ก็กดที่เครื่องหมายกลับเนี่ยไอ้กลับตรงบนโทรศัพท์เราเนี่ย เสร็จปุ๊บก็ชี้โค้ด แล้วก็ มันจะมีขึ้นโหลดแล้วก็โหลดโหลดโหลดไปเสร็จปุ๊บทีนี้มันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย แล้วกดติ๊กไปจะได้ไหน ติ๊กติ๊กไปเนี่ยเอาอย่างแรกก่อนเลยดีกว่านี่ Infinity Heart นะถ้าเราไม่กดก็คือ จะเสียเลือดนะเมื่อกี้มันเลือดมันจะสั้นนะ แต่นี่เลือดหลอดเลือดยาวนะยาวมากด้วย นี่โอ้ยเจ็บ นะแล้วกด เฮ้ยไม่ใช่สิอันนี้มัน save ชี้โค้ดนะ Infinity Heart ปุ๊บโอเคพออยู่แค่นี้นะไม่สงสัยทำไมเลือดมันไม่เต็มนะคือ เป็นอย่างนี้ครับแต่เลือดจะไม่ลดนะดู มันจะลดเป็นสีแดงเห็นไหม สีแดงปุ๊บพอเดินมาปุ๊บปุ๊บเลือดเท่าเดิมปุ๊บ เท่าเดิมปุ๊บเท่าเดิมโอเคนะ ส่วนอันนี้คืออะไรไม่รู้ว่ากดไม่น่าคลิกเลยอันนี้คือเนี่ย ตัวของเราที่เป็นเลข9ข้างล่าง x เนี่ยตอนแรกจะเป็นอยู่2นะ ถ้าเราออกมันก็เป็น9เหมือนเดิมนะ ถ้าอย่างเงี้ยคือตายแล้วก็จะไม่ลดนะตายจะไม่ลดพลังเขาเรียกว่าตัวนั่นนะ อะไรวะ ไอเขาเรียกว่าอะไรพลังชีวิตอะนั่นนะ Have all weapon นะกดเข้าไปแล้วก็จะมีทุกอาวุธเลยนะ เนี่ยแม่งมีทุกอาวุธเลย บึ้มแต่จะมีจำกัดนะผม ชาร์จยิงได้นะชาร์จยิงฟึบ ต่ำเนี่ย ชาร์จยิงได้นะ ชาร์จยิงได้ เนี่ยชาร์จยิงได้นะครับผม นี่แล้วก็ต่อไปนะ โนเลเวลทานี่เป็นอะไร Infinity Weapon นะนี่ครับ โคตรชอบใช้นะครับนี่ แม่งไม่จำกัดเลยครับยิงเท่าไหร่ก็ได้นะ นี่ยิงเท่าไหร่ก็ได้ครับยิงเท่าไหร่ก็ได้ ปึ๊บ นี่ยิงเท่าไหร่ก็ได้ ไม่หมดด้วย นะ นี่หยุด have ranking แล้วก็นี่ have all armor pass นะ armor pass คือได้ครบทุกชุดนะ นี่ แต่ผมไปคลิกอันนี้ด้วยนะคลิกนี่เอานี้ด้วย นะแล้วอย่างอื่นก็ไม่ต้องคลิกเลยนะแค่นี้ นะครับผมกลับมาหน้าจอหลักเลยฮะ โอเคครับผม ลืมสอนไปจะเข้าไปก่อน นะ ถ้าเสร็จปุ๊บ เราอาจจะเฮ้ย อยากเซฟว่ะก็กดที่กลับนะจะมีเขียนว่าเซฟตรงนี้ก็กดเซฟไปนะครับผม ก็เนี่ยเซฟตรงนี้ไปเลยก็ได้ จะช่องไหนก็ได้จะเซฟช่องไหนก็ได้ เนี่ยใน2 3เนี่ย6 7ช่องเลย2 3 4 5ช่องนี้จะเซฟช่องไหนก็ได้นะครับตามใจคุณเลยครับผม ถ้าอยากเล่นก็ ลองเซฟนะนี่ปึ๊บก็จะกลับมาหน้าเดิมนะ โอเคนะผมนี่ แต่อาวุธแต่ก็คือ สูตรพวกนี้ก็ต้องใส่ทุกครั้งที่เล่นใหม่นะ ถ้าปิดโปรแกรมไปแล้วคือ ต้องใส่สูตรใหม่ ก็ไม่ยากแล้วเนี่ย นี่ เนี่ยกดไปนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะผมมีข้อสงสัยอะไรก็เม้นต์มาถามได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม